แม่ดูภาพความน่ารักของ รุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะคะ ดูทองสุก ทองสุกกับทองหยอดค่ะ น้องเขานอนหลับเหยียดยาวสบายเลย พี่ก็แต่งตัวให้ ช่วงนี้ เด็กๆอบอุ่นกันค่ะ พอพอเข้ามารวมกันได้ก็จะซุกกันแบบนี้ค่ะ อืมหนูให้พี่ทองสุกแต่งตัวให้เหรอลูก ฮะ ให้พี่แต่งพี่ทองสุกแต่งตัวให้ อ่ะอ่ะพี่พี่ พี่ทองแท้อิจฉาพี่ทองแท้อิจฉา อยากให้พี่ทองสุกแต่งให้มั่ง จะไปกินนมพี่ทองสุกไม่ได้นะลูกไม่ใช่แม่กำไรทอง ไปดูดนมพี่เขาเฉยเลยค่ะนึกว่าแม่มั้ง ไม่ใช่แม่กำไรทองนะลูกหนูจะไปดูดนมอย่างนั้นไม่ได้นะ ดูค่ะโตเป็นหนุ่มยังยังดูดนมมาดูแม่ดูพี่ทองสุกก็ยังให้น้องดูดค่ะ โอ้ย โตเป็นหนุ่มแล้ว โตเป็นหนุ่มแล้วยังจะไปดูดนมอีกหืม นึกว่าแม่เหรอลูกโอ้ยเด็กคุณนะคะ ให้แม่ดูเอานะ ส่วนคนนี้ ส่วนอันนี้ มาเกาะขาแม่ ทำไมลูก ฮะ อืออะไรนักหนาจ๊ะว่าไงลูก อืม ว่าไง เดี๋ยวแม่จะไปเยี่ยมแม่กำไรทองก่อนลูก นะ เดี๋ยวแม่จะไปหาแม่กำไรทองก่อนนะแม่ไปดูแม่กำไรทองที่โรงพยาบาลก่อนนะลูกนะ เออเดี๋ยวแม่มาพวกหนูอยู่บ้านกันก่อน พวกหนูอยู่บ้านกันก่อนนะลูกนะเดี๋ยวแม่ไปดูแม่กำไรทองที่โรงพยาบาลก่อนนะ ดูนี่ค่ะมานอนนอนหนุนเท้าแม่ ทองแท่ง แต่ละคนโอ้ลูกแม่กิ่งแต่ละคน ส่วนถุงทองก็เรียกทั้งวัน ยืนเรียกหน้าประตูค่ะเพราะว่าแม่เขารู้ว่าแม่ทำงานอยู่อีก อยู่ห้องข้างๆเขาก็เรียกแม่แม่ทั้งวัน เด็กๆแต่ละคนนะคะ อันนี้ก็นั่งจ้องอ่ะคนนี้หลบเร็วมันหนุนเท้าแม่ได้ยังไงแม่จะเดินได้ไงลูก อ่ะกระโดดกระโดดกระโดด กระโดดปีนอย่างนี้เลยเหรอลูกโอ้เห็นแม่ไม่สนใจกระโดดปีนขึ้นมาโอ้อุ้มก็ได้ลูกอุ้ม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 แม่อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้มโอ้รัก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  รักกระโดดขึ้นมาให้แม่อุ้มถึงไหล่แม่เลยค่ะ กระโดดมาถึงไหล่แม่เลย อะรักลูกรัก อืมคนเก่งของแม่นี่ คนเก่งของแม่ อยากให้แม่อุ้มเหรอลูก อยากให้แม่อุ้ม ทองหยอดค่ะ ทองหยอดให้แม่กิ่งอุ้ม รักลูกรัก ดูพี่ๆเขาสิน่ะ หืม ทำไมแม่จะไปหาแม่กำไลทองเหรอลูก แม่จะไปดูแม่กำไลทองก่อนนะ นะเดี๋ยวแม่มานะลูกนะอือเดี๋ยวแม่มา ดูคู่นี้ค่ะไม่เลิกลา ทองแท้ทองแท้ ไม่ใช่แม่กำไลทองนะลูกจะไปดูดกินนมอย่างนั้นได้ยังไง อันนี้พี่ทองสุกนะลูก ฮะ ดูดนมค่ะ มุดดูดนมเออเดินหนีลูกเดินหนี โอ้ยเรานี่โตเป็นหนุ่มแล้วนะลูก ฮะโตเป็นหนุ่มแล้วนะ แม่ไม่อยู่ไปดูดนมพี่ทองสุกเฉยเลย พี่เขาเดินไปไหนก็เดินตามค่ะ พี่เขาเดินไปไหนก็เดินตาม ว่าไงลูก ว่าไง